ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม เกมเปิดแล้วเรียบร้อยนะฮะ มีอะไรมาใหม่บ้าง รับของก่อนแล้วกันนะ10,000 GP จาก Login Campaign นะครับผม Login Campaign นะมา อีเวนต์นะฮะ อีเวนต์แจก 50 ทอง เหมือนเดิมเหมือนเดิมกี่วันนะน่าจะ 3 วันเพราะว่าวันจันทร์นี้ปิดยาวนะเฮ้ย Worldwide Challenge อ้าวมี 2เหรอ เหลือ2 Challenge นะอันนี้แจกอะไร 50 ทอง อันนี้ 50 ทองแล้วนี้ล่ะเปิดฟรี 1 ครั้งเหลือ 2 อันนะครับผม เหลือ 2 อันนะก็หมดภายใน 3 วันนี้ก็คือวันนี้จนถึงวันจันทร์9โมงนะครับผม วันจันทร์ก็ปิดยาวเลย ปิดยาวถึงวันพฤหัสเลยนะ มี 50 ทองแล้วก็เปิดฟรี 1 ครั้งสำหรับอีเวนต์ในรอบนี้นะครับผมแพ็คนักเตะนะฮะแพ็คนักเตะก็น่าจะมีแพ็คเดียวนะครับผม น่าจะมีแพ็คเดียวก็คือ Player of the Week นะฮะ Player of the Week ในชุดนี้ ใครน่าสนใจ ซาร่าวะซาร่าวะมาบ่อยนะ ปีเก้ครับผมเพิ่งเปิดสตาร์ทไปฮะ โอเค นะครับผม ปีเก้ประมาณนี้ว่ะ ดาวเด่นๆ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยรีวิวค่าพลังกันนะครับผมสำหรับ Player of the Week ในชุดนี้นะโอเค โอเค หมดแล้ว แพ็คเดียวเพราะว่าพวก Epic น่าจะมาวันจันทร์นะฮะ พวก Epic น่าจะมาวันจันทร์เดี๋ยวนะ ขอเช็ค nominating ก่อน ไม่ได้เช็คนานแล้วนะไม่ใช่แบบหายไปแล้วบอกนะฮะ nominating อีก 11 เดือน 1โอ้ยอีกนาน เฮ้ย พรุ่งนี้นี่หว่า พรุ่งนี้นี่หว่านะครับผม 11 เดือน 1นะ11 เดือน 11 พรุ่งนี้นี่หว่า nominating 3 ดาวจะหายไปหนึ่งอันหายแล้วไง ต้องหาอะไรแลกแล้วนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.